สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการแก้ไข เชือกผูกรองเท้าเรานะครับ ก็จะ ลักษณะนะครับก็จะขาดแบบนี้นะครับ เราก็จะ เวลาเราร้อยนะครับ ก็จะใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาง่ายๆครับ โดยใช้เป็นหลอดนมกล่องเรานะครับ บางครั้งเราซื้อมาใช้เป็นนานๆอาจจะ ขาดไปโดนอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ หรือบางครั้งน้องหมาเรานะครับซนนะครับ ก็จะชอบกัดนะครับสำหรับเชือกผูกรองเท้านะครับ นะครับ แล้วก็เอามาตัดนะครับ ก็ตัดประมาณหนึ่งเซนนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็ร้อย เข้าไปเลยนะครับ ครับเราจะร้อยจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปหา ด้านที่ ขาดนะครับ ครับก็ได้มาลักษณะนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้อยู่ดีๆนะครับ ก็สามารถใช้กาวหยอดก็ได้นะครับ หรือจะใช้ไฟลนแบบนี้นะครับ แล้วก็ลนไปเลยนะครับ ครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำการ ร้อยนะครับ นี่ครับก็ใส่ ได้นะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการแก้ปัญหานะครับสำหรับ เชือกผูกรองเท้าเราขาดนะครับนี่ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ